ออนล็อกหยุ่น ซึ่งเป็นภาษากวางตุ้งแปลว่าสวนสนุกหรือสวนดอกไม้ แต่ถ้าเป็นจีนแต้จิ๋วก็ความหมายก็คืออังหลักคึงอังหลักคึงก็คือโชคดี
ก่อนที่จะไปทำงานก่อนจะไปโรงเรียนลูกค้าก็คือแวะมาทานข้าวก่อนเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีค่ะ
ตอนแรกอ่ะทางพ่อผมหุ้นกับเพื่อนๆสองคนพ่อผมด้วยเป็นสามคนสามหุ้นกันแล้วก็ขายมาทำไมแปดสิบกว่าปีแล้วอ่ะพอตอนหลังพ่อผมเสียแล้วก็แม่ผมก็เลยซื้อหุ้นขึ้นมาเป็นรุ่นที่สองมาแถวเนี้ย มันเหมือนกับสยามปัจจุบัน คือเป็นแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งธุรกิจหลายๆอย่างมีทั้งโรงละครโรงหนังของเราก็อยู่ในโซนที่ว่าเป็นแหล่งของดาราด้วยเวลาเขาจะมาหาดารากันก็มาที่ร้านผม
ร้านเราอะในยุคก่อนอะถ้าเป็นเทียบกับสมัยนี้ก็คือสยามปัจจุบันถูกปะคะแต่ของเราอะด้วยความที่ว่าตอนเนี้ย ร้านเราอะวัยรุ่นอะโหยหาสิ่งเก่าๆความวินเทจความอะไรเนี้ยเขาอยากรู้ว่าชีวิตการเป็นอยู่แบบช่วงที่คุณปู่คุณย่าอยู่อะเขาใช้ชีวิตกันยังไงมาจีบกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือร้านเราด้วยความว่าแบบเป็น first impression ของเขาอะเนาะว่าแบบเฮ้ยข้างนอกมันเป็นอะไรวะทำไมมันดูเก่าๆมันมีอะไรคนก็เลยตามมาแล้วพอเป็น first impression เสร็จเนี่ยเขาก็จะมาดู in detail แล้วก็เหมือนกับการเลือกผู้หญิงเลือกผู้ชายอย่างเงี้ยมาจีบกันเขาก็จะแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยสรุปว่าร้านนี้มันมีอะไรวะทำไมคนถึงแบบอยากมาเนี่ยเขาก็จะมาแบบดูบรรยากาศเก่าๆเป็นเสน่ห์ของร้านอย่างหนึ่ง
การยอมรับของรุ่นเก่าๆอ่ะเพราะตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มีพวกตะวันตกอ่ะมันยังไม่มีเข้ามา มันก็เลย ได้แต่ลูกค้ากลุ่มที่ว่ากินพวกกินกาแฟโบราณเนี่ยพอหลังจากปีสองห้าสองสี่ขึ้นมาเนี่ย มันจะเริ่มมีพวกนี้เขาเริ่มเข้ามาแล้วพวกสไตล์พวกแมคโดนัลด์แฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้เข้ามาตัวอาหารของเราเนี่ย มันเป็นของของแบบที่อยู่ในโรงแรม เลยการที่ว่าจะมาทานอย่างเงี้ย ลูกค้าใหม่ๆอาจจะ น้อยน้อยหน่อยมันก็ทำให้ต้องใช้เวลานิดนึงและอย่างอาหารของเราไม่ใช่ว่าแพงนะแต่ว่าลูกค้าแบบไม่ไม่ชินอ่ะแต่พอปีสองห้าสองศูนย์ขึ้นมาปั๊บเริ่มจะ
เป็นที่ยอมรับมากขึ้น
เป็นที่ยอมรับมากขึ้น
แล้วพอมาที่เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะพอทำไมเราถึงไม่เปลี่ยนเพราะว่าในเมื่อสิ่งที่เขาทำไว้อะเรารู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วเราก็แค่เอาไอ้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วมา develop ให้มากขึ้นแค่นั้นเองแต่พอถึงในยุคยุคนึงอะความรู้สึกของผู้บริโภคหรือความต้องการของผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปเราก็เลยจะเลือกที่จะลดทอนบางอย่างเพื่อเพิ่มบางอย่างกลับมา
ลูกค้าเราก็เหมือนกับว่าเป็นญาติกันคุยสนุกเฮฮาของเราก็สดใหม่ตลอดไม่มีการที่ว่าค้างอะไร
อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะไข่ลวกอ่ะของเราอ่ะถ้าเราตอกแตกปุ๊บอะเราไม่ขายพอมันกินเข้าไปแล้วแบบมันเหม็นคาวแต่ว่าไข่เราเรารับรองว่าเราไม่คาวแน่นอนหรือแม้กระทั่งชาฟรีเรายังไม่ได้ใช้กากชาเลยอะที่มาทำเราใช้แบบชาจริงๆแบบเป็นตัวใบชาเลยแล้วก็มาผสมกับชาหลายๆตัวของที่ร้านอะเพื่อให้ได้แบบชารสกลมกล่อมออกมา
เป็นบริการฟรีด้วย <laughs> ใช่
และไอ้ช่วงโควิดอ่ะพอตั้งแต่ที่เขาเริ่มมีประกาศมาแล้วว่าแม่งต้องปิดร้านว่ะแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงๆที่เขาสั่งล็อกดาวน์จริงๆอ่ะเราแทบไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะว่าเราคุยกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วเราก็เตรียมพัสดุต่างๆเพื่อที่จะรองรับไอ้ตรงเคสตรงนี้มันก็ทำให้เราอ่ะโตขึ้นได้ลองทำในสิ่งที่ร้านเราไม่เคยทำด้วย
แล้วก็ลองทำเมนูใหม่ ข้าวไข่เจียวไส้กรอกกล่องหนึ่งสามสิบบาท
เจียวละ มันก็เป็นไวรัลช่วงนึงเลยนะคะใน Twitter ที่แบบอ๋อแล้วอยู่น่ะยังมีข้าวไข่เจียวจานแรกมาเลยมันเป็นไวรัลแบบช่วงนึงแล้วที่เป็น Talk of the Town นิดนึงอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ไม่เคยทำเลย
สิ่งที่เราทำไปอ่ะเฮ้ยลูกค้ารับสารเราได้นะลูกค้ารู้นะว่าแบบเราก็พยายามสุดๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะแบบดิ้นต่อประมาณนี้ค่ะ signature จริงๆจะให้นับเนี่ยคือมันเยอะแบบเยอะมากจริงนะแต่ว่าลูกค้าที่จะมาสั่งเลยจริงๆอ่ะจะพลาดไม่ได้ก็คือเป็นไข่กวนกับไข่ดาวที่เป็นสามท็อปปิ้งกับสี่ท็อปปิ้งค่ะแล้วก็จะมีเป็นขนมปังชุบไข่ที่แบบลูกค้ามาแบบเฮ้ยลูกค้าก็จะงงๆนิดนึงว่าแบบทำไมหน้าตามันคล้ายไข่เจียววะแต่จริงๆคือ nature มันอะ texture มันไม่ได้เลยนะมันก็จะแบบ อีกคนละความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งกินคู่กับพวกซอสพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีรสชาติที่แบบแบบใหม่น้ำจริงๆของเราอะก็จะมีเป็นพวกชากาแฟเมโลทุกอย่างคือคัดมาอย่างดีกาแฟเราก็คัดมาคั่วเองร้อยเปอร์เซ็นต์อาทิตย์หนึ่งเราก็คั่วประมาณสักสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ชอบกาแฟขมๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยร้านเราก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ทุกอย่างคือเราต้องดีคุณภาพคือเราต้องดีหมด
คือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยของมันดีอยู่แล้วเปลี่ยนได้แต่อย่าเปลี่ยนเยอะปรับตัวปรับได้ตามยุคสมัยแต่อย่าปรับตัวมากเกินไปทำให้ของเก่าที่เราดีๆเนี่ยมันลบเลือนจากไปที่ของดีอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าของที่พ่อแม่เขาทำมารักษาไว้เถอะยกเว้นว่ารักษาไม่ไหวก็จำเป็นก็อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ละ <laughs>